สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ด-เลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิก ท่านผู้ชมกันอีกนะครับ คลิปนี้ผมก็จะ มีหวยลาว งวดวันที่สองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาลงคลิปให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการหาข้อมูลประกอบการตัดสินใจซื้อสลากหวยลาวนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้ สรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยลาว เลขเด่นจับคู่ชุดสามตัวสองตัวบนล่าง เพื่อเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยลาวเท่านั้น โปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปเลขเด่น ประจำหลักนะครับ ซึ่งมีหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ผมได้สรุปคำนวณหาเลขเด่นประจำในแต่ละหลัก จากการนำ เลขรางวัลงวดล่าสุดนะครับ งวดล่าสุดออก สี่ สี่ หนึ่ง สาม เลขท้ายสามตัวบนออก สี่ หนึ่ง สาม สองตัวบนออก หนึ่ง สาม ครับส่วนเลขท้ายสองตัวล่างออก สี่ สี่ มาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักนะครับ หลักร้อย จากการนำเลขหลักร้อยงวดล่าสุดเลขสี่ครับมาคำนวณได้เลขเด่น อยู่ที่สามตัวนะครับ ในเด่นก็คือสอง สาม เก้าครับ มีสองมีสามมีเก้าเป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยนะครับ หลักสิบครับ หลักสิบได้เลขเด่นประจำหลัก สี่ตัวครับมีสองมีสามมีหกมีเจ็ดครับ สอง สาม หก เจ็ดเป็นเลขเด่นประจำหลักสิบนะครับ ส่วนหลักหน่วยครับ ในเลขเด่นอยู่ที่สี่ตัวเช่นเดียวนะครับ เลขเด่นสี่ตัวมีเลขสองเลขห้าเลขเจ็ดเลขเก้านะครับสี่ตัว นี่คือเลขเด่นประจำหลักจากการคำนวณสูตรนะครับในคำนวณสูตรที่ได้เลขเด่นประจำหลัก มาดูการจับคู่ชุดสองตัวนะครับชุดสองตัวผมจับคู่ นำเลขหลักสิบและหลักหน่วยจับคู่เป็นชุดสองตัวครับ หลักสิบเลข หลักสิบมีสี่ตัวสอง สาม หก เจ็ดครับจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวสอง ห้า เจ็ด เก้าครับ มาดูเลขสองวางหลักสิบก่อนนะครับจับคู่กับหลักหน่วยเลยครับ จะได้สอง สอง สอง ห้า สอง เจ็ด สอง เก้า ครับ เลขสามวางหลักสิบครับจับคู่กับหลักหน่วยจะได้สาม สอง สาม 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 ห้า สาม สอง สาม ห้า สาม เจ็ด สาม เก้านะครับ แล้วก็เลขหกวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยครับจะได้หก สอง หก ห้า หก เจ็ด หก เก้าครับเลขเจ็ดวางหลักสิบครับจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด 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 เก้านะครับทั้งหมดในกลุ่มนี้ครับสิบหกชุดนะครับสิบหกชุด ในสิบหกชุดนี้ มาได้ทั้งเลขท้ายสองตัวบนและเลขท้ายสองตัวล่างนะครับ มาได้ทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง นี่คือสูตร จากการคำนวณเลข ประจำหลักหวยลาวนะครับในงวดวันที่ สองซึ่งตรงกับวันพฤหัสนะครับสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนชุดดึงเด่นครับผมได้สรุปเลขเด่น ในสิบ ชุดสองตัวสิบหกชุดนี้ผมดึงเด่นไว้อยู่ที่สี่ชุดนะครับ สี่ชุดเด่นนะครับที่ดึงเด่นไว้สี่ชุดนะครับความน่าจะเป็นเลขเด่นนะครับ ในกลุ่มสิบหก กลุ่มนี้ชุดนี้นะถือว่าสิบชุดเต็มครับผมแต่ผมดึงเด่นมาให้ท่านสมาชิกได้ดู เพื่อเป็นแนวทางครับจากการสรุปตัวเลขเด่นนะครับ เน้นไปที่นะครับเลขชุดเด่นก็คือสอง สอง สอง เก้า สาม สอง สาม เก้าครับสี่ชุดครับ สอง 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 เก้า สาม สอง สาม เก้า สี่ชุดเป็นชุดดึงเด่นสรุปเด่นมานะครับความน่าจะเป็นนะครับ ส่วนชุดสามตัวครับผม นำหลักร้อยหลักร้อยตามสูตรมีอยู่สามตัวครับสอง สาม สอง สาม เก้าครับเป็นหลักร้อยนะครับสอง สาม เก้าแต่ผมดึงมาที่สองตัวครับ ดึงมาที่สองตัวเน้นไปที่สองตัวคือ เลขสองกับเลขสามวางหลักร้อยครับ เลขสองกับสามวางหลักร้อย มาจับคู่กับชุดเด่น สองตัวสี่ชุดครับสอง สอง สอง เก้า สาม สอง สาม เก้าครับมาดูการจับคู่ชุด สามตัวบนกันก่อนนะครับชุดสามตัวบนวิธีการจับคู่นะครับชุดสามตัวบน ชุดสามตัวบนครับผมได้ นำเลขสองวางหลัก ร้อยก่อนนะครับจับคู่กับสี่ชุดเด่นครับ จะได้ สอง สอง สองครับตองสองครับชุดแรกครับสอง สอง สอง แล้วก็สอง สอง เก้าครับ สอง สอง เก้า สาม สอง สาม สอง สาม สองนะครับสอง สาม สองและก็สอง สาม เก้าครับ นี่สองวางหลักร้อยนะครับใน หลักสองมาในตำแหน่งหลักร้อยครับจะได้สี่ชุดเด่นนี้ครับถ้าสามมาในตำแหน่งหลักร้อยครับสามมาในตำแหน่งหลักร้อยครับ ก็จะเป็น สาม สอง สองครับ สาม สอง เก้าครับ สาม สาม สอง ครับ สาม สาม เก้า ครับ ทั้งหมดนี้มีแปดชุดนะครับชุดสามตัวตรง ชุดสามตัวบนสามตัวตรงครับมีแปดชุดด้วยกันในแปดชุดนี้จะมาชุดไหนก็ อาจจะเด่นตามสูตรนี้หรือไม่นะครับก็มารอลุ้นกันนะครับในงวดวันที่สองสำหรับสมาชิกท่านที่ชอบแนวทางหวยลาวนะครับ ส่วนชุดดึงเด่นชุดสามตัวครับผมดึงเด่นไว้อยู่ที่สองชุดนะครับ ความน่าจะเป็นนะครับเป็นเลขเด่นสองชุดครับก็คือ สอง สาม เก้าและสาม สอง เก้าครับ สอง สาม เก้าและสาม สอง เก้าเป็นชุดเด่นชุดสามตัวตรงหวยลาวครับ นี่คือหวยลาวเป็นชุด สามตัวตรงความน่าจะเป็นครับผมดึงจาก สรุปเลขจากแปดชุดครับ ก็มาเน้นอยู่นี่ที่น้ำหนักสองชุดนะครับความน่าจะเป็นนะครับ สาม สอง สาม เก้าและสาม สอง เก้าครับ ส่วนชุดสองตัวล่างครับชุดสองตัวล่าง สรุปไว้ความน่าจะเป็นครับมีอยู่ด้วยกันสี่ชุดครับ สี่ชุดก็คือสาม สอง สาม สาม หก สอง หก สามครับ สาม สอง สาม สาม หก สอง หก สาม นี่คือเป็นชุดเลขท้ายสองตัวล่างหวยลาวนะครับความน่าจะเป็นครับนี่ความน่าจะเป็นนะครับ ส่วนเด่นชุดเด่นชุดเดียวครับทั้งชุดสามตัวบน สองตัวบนและชุดสองตัวล่างครับผมดึงเด่นไว้ชุดเดียวครับสรุปชุดเดียวชุดเน้น ความน่าจะเป็นนะครับที่ผมสรุปไว้ความน่าจะเป็นให้ท่านสมาชิก ได้ดูเลยครับความน่าจะเป็นครับในเลขท้ายสามตัวและสองตัวบนหวยลาวครับความน่าจะเป็นคือ สาม สอง เก้าครับ สาม สอง เก้าเน้นไปที่สาม สอง เก้าครับเลขท้ายสองตัวบนคือเน้นไปที่สอง เก้านะครับ สอง เก้านี่คือความน่าจะเป็นเลขท้ายสามตัวบนและสองตัวบนหวยลาวนะครับ ส่วนชุดเด่น ล่างครับเด่นล่าง เด่นเลขท้ายสามตัวล่าง ไอ้สองตัวล่างครับ สองตัวล่างมีสี่ชุดนะครับสาม สอง สาม สาม หก สอง หก สามครับ ผมเน้นไปที่นะครับผมเน้นไปที่เลขชุดเดียวครับ ท้ายสองตัวล่างหวยลาวครับ หก สามครับ ความน่าจะเป็นครับน่าจะเป็นเลขท้ายสองตัวล่างคือหก สาม นี่ครับคือชุดเดียวครับเน้นไว้ชุดเดียวนะครับเด่นชุดเดียว สามตัวคือสาม สอง เก้าครับสองตัวคือสอง เก้าครับในเลขท้ายสองตัวล่างหวยลาวหก สามนะครับนี่คือชุดเน้นที่ผมสรุปสูตร เพื่อให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการ ตัดสินใจในการหาซื้อสลากหวยลาวในงวดวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ นี่คือสูตรนะครับ สูตรการคำนวณ ท่านสมาชิกทุกท่านโปรดใช้การ พิจารณาในการรับชมกันนะครับเป็นการคำนวณสูตรตามสถิติย้อนหลังนะครับ สูตรเดินเข้าดีผมก็จะนำมาลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูสำหรับท่านสมาชิกที่ชอบแนวทาง หวยลาวนะครับจะออกประจำวันจันทร์และวันพฤหัสของสัปดาห์นะครับ จะออกสัปดาห์หนึ่งสองครั้งนะครับนี่คือข้อมูลหวยลาวครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้รวบรวมรวบรวมข้อมูลสูตรลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทาง หาเลขเด่น ก็ฝากด้วยนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆหวยเด่นๆมาลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ติดตาม รับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับหวยสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับ ถูกสลากหวยลาวงวดประจำวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ